ส่วนตำรวจเชียงใหม่นะคะก็มีการบูรณาการผนึกกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปเปิดปฏิบัติการปิดล้อมจับกลุ่มยึดอายัดทรัพย์สินนะคะได้กว่า 17 ล้านบาทตัดวงจรเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 33 เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองและศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือกว่า 200 นายค่ะเข้าไปปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ 3 เครือข่ายรวมทั้งหมดเนี่ย 11 จุดในพื้นที่ 4 หมู่บ้านของอำเภอเวียงแหงประกอบด้วยบ้านปางวัวบ้านห้วยหกบ้านเวียงแหงตำบลเมืองแหงแล้วก็บ้านแปกแซมตำบลเปียงหลวงนะคะซึ่งเป็นชุมชนชายแดนเนี่ยที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ในพื้นที่และก็ถือว่าเป็นตัวการสำคัญในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนมาพักคอยไว้ตรงจุดนี้ค่ะก่อนที่จะส่งต่อเข้ามายังพื้นที่ชั้นใน แล้วก็จากการปฏิบัติการนะคะสามารถที่จะตรวจยึดอายัดทรัพย์สิน 19 รายการประกอบด้วยที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างรถยนต์ส่วนบุคคลทองคำรูปพรรณและเงินฝากในธนาคารมูลค่ารวมกว่า 17 ล้านบาท พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการปิดล้อมครั้งนี้ถือเป็นการเปิดปฏิบัติการนะคะในระยะที่ 1 เพื่อที่จะดำเนินการกับเครือข่ายนักค้ายาเสพติดในพื้นที่แนวชายแดนโดยจะมีการสืบสวนขยายผลแล้วก็เปิดปฏิบัติการระยะที่ 2 เพื่อเชื่อมโยงไปยังกลุ่มนายทุนผู้ทำธุรกิจทางการเงินและการจับกุมตัวมาดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ